สวัสดีค่ะ มื้อนี้แพรก็จะพามาเบิ่งลิ้นจี่ไร้เมล็ดเนาะค่ะ ที่ว่าได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวเด้อค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ครบอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้แตกยอดงามมากๆ เลยค่ะ พยายามเน้นปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ให้น้ำเด้อค่ะ เว้นมื้อก็ได้ค่ะ แต่ที่แน่ๆ ก็อย่าขาดเรื่องปุ๋ยนะคะ ดินที่ปลูกนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นดินคล้ายๆ ดินแข็งอยู่เด้อค่ะ ดินเหนียว ดินร่วนผสมกันนะคะ ต้นสวยมากเลยค่ะ แตกยอดงามมากค่ะ เพราะว่าเท่าที่ปลูกลิ้นจี่มานะคะ จะสังเกตว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยขี้วัวนี่ เขาจะเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ แตกยอดดีมาก แพรก็เลยนิยม ตอนนี้แพรนิยมปลูกลิ้นจี่นะคะ เพราะว่าปลูกแล้วได้กิน ได้เห็นผลผลิตแล้วค่ะ การใส่ปุ๋ยลิ้นจี่นะคะ ใส่รอบๆ ทรงพุ่มของเขานะคะ บ่ต้องใส่บริเวณโคน สังเกตว่าปลายพุ่มเขานะคะ ถึงไสเราก็ใส่บริเวณตรงนั้นนะคะ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ แตกยอดดีมากค่ะ ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิค่ะ ลิ้นจี่ปทุมธานีค่ะ แตกยอดสวยมากค่ะ ลิ้นจี่ค่อมอัมพวาค่ะ อันนี้ก็เป็นลิ้นจี่ค่อมอัมพวาคือกันค่ะ กำลังแตกยอดงามเลยค่ะ แพทเน้นใส่ปุ๋ยคอกเด้อค่ะ ต้นนี้นะคะ แพทเอามาปลูกเป็น นพ.1 เด้อค่ะ เพิ่งปลูกได้เข้าเดือนที่ 2 ค่ะ ตอนเอามาปลูกทีแรกนี่บ่ค่อยจะมีใบเด้อ อันนี้ก็คือเขาเพิ่งแตกยอด แล้วก็ใบกำลังเริ่มจะแก่แล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะสีเข้มแล้วค่ะ เพิ่งเอามาปลูกใหม่ เข้าเดือนที่ 2 จะสังเกตว่าเริ่มกำลังจะแตกยอดดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แตกยอดดีเลยค่ะนี่ อันนี้สังเกตว่ากำลังแตกยอดดีค่ะ ต้นอายุได้ประมาณ 2 เดือนค่ะ บ่ต้องตกใจเด้อค่ะ ถ้าเรามาปลูกแล้วบ่ทันได้มีใบ เดี๋ยวเราบำรุงดีๆ ใส่ปุ๋ยขี้วัว แกลบดิบแกลบดำผสมกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็ให้น้ำเว้นมื้อหรือทุกมื้อก็ได้ค่ะ ช่วงแรกๆ เขาก็จะเจริญเติบโตดีค่ะ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นนอพอหนึ่งคือกันค่ะ เอามาส่ำกันนะคะ ได้ประมาณ 2 เดือน นี่ค่ะ สังเกตลักษณะต้นของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบบ่ค่อยมีดอกค่ะ แต่ว่าบำรุงดีๆก็เริ่มแตกแหนงแตกยอดนะคะ นี่ค่ะ กะมื้อนี้กะพาเบิ่งชมลิ้นจี่เนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับแพทด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ